ไปกันเร็วๆนะติดค้างเรื่องธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเรื่องของเรื่องมีคนตัดพ้อคุณธนาธร
ค่ะ
น้องๆที่ ที่ม็อบรีเดมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบ
อืม ชวนแล้วทำไมไม่มา
เรื่องของเรื่องนะก่อนม็อบเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณธนาธรได้โพสต์ใน Twitter
ค่ะ
ได้ทวีตใน Twitter
อืม
สิ่งที่ทวีตนั้นประกอบด้วยภาพของคุณธนาธรกำลังถือ เขาเรียกว่าอะไรนะสเก็ตบอร์ด
ใช่ค่ะ สเก็ตบอร์ดค่ะ ถืออยู่กับมือค่ะ อืมตอนนี้กำลังฮิตอยู่
ธนาธรกำลังถือสเก็ตบอร์ดอยู่กับมือ
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันขณะเดียวกัน
ก็มีข้อความ
ก็ได้ทวีตข้อความประกอบภาพว่า
ค่ะ วันนี้ราษเก็ตทั้งผองมารวมตัวกัน ขอเชิญชวนราษเก็ตทั่วทุกหมู่เหล่ามารวมตัวกันเย็นนี้ที่สนามลาด หกโมงเย็นถึงสามทุ่ม ใช้เสรีภาพและศิลปะของเราวาดลวดลายแสดงออกทางการเมืองอย่างสันติ ส่งสารของพวกเราดังๆว่าปล่อยเพื่อนเรา แฮชแท็กคณะราษเก็ต แฮชแท็กม็อบยี่สิบมีนา
สรุปก็คือสรุปก็คือคุณธนาธรแกก็ใช้สเก็ตบอร์ดที่กำลังฮิตฮอตเนี่ย
อืม
เป็นประเด็นเป็นสื่อ เป็นกิมมิคในการชักชวนหรือปลุกน้องๆเนี่ย
ไปเล่นสเก็ตบอร์ด
ให้ ไม่ไม่ใช่ไปเล่นไปม็อบ
<laughs> ชวนนี่แหละ ไปม็อบนั่นแหละ
ก็ปลุกน้องๆเนี่ยไปม็อบกันที่สนามหลวง
ไปม็อบสนามหลวง หกโมงเย็น
และในเวลาต่อมามันก็มีข่าวตามมานะว่าตอนหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
ตอนหนึ่งทุ่ม พี่เอกธนาธรจะไปร่วมเล่นสเก็ตบอร์ดที่สนามราชหรือสนามหลวงด้วย
ก็ ง่ายๆ คือนัดกันที่สนามหลวงวันเสาร์อะที่ยี่สิบ
ปรากฏว่าทั้งคืนวันเสาร์ไม่มีใครเห็นหน้าพี่เอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
พี่เอกไม่ได้ไป
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับน้องๆเลย
ก็พี่เอกไม่ไปจะเห็นได้ไง
ไม่ไปใช่ไหม confirm ว่าไม่ไปใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าเขาไม่เห็นพี่เอกไง
หรือ หรือหรือไปอยู่ข้างๆ
ไม่รู้เขาบอกเขาไม่เห็นพี่เอกแสดงว่าพี่เอกไม่ได้ไปใช่ไหมอืม
เอาเป็นว่าน้องๆเนี่ยที่เขาไปรอพี่เอกเนี่ยรอจะเล่นสเก็ตบอร์ดกับพี่เอกเนี่ยเพราะพี่เอกชวนไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่นั่นนะนะ
อืม บางคนก็เลยไปเล่นเลย ไม่ได้รอ
เขาก็เลยตัดพ้อ <laughs> ตัดพ้อเอ้าพี่เอก ไม่มาตามนะ
นัดแล้วทำไมไม่มา
ไม่มาตามนัด
อืม
มันจึงเป็นจังหวะให้หมอวรงค์เดชกิจวิกรมกลุ่มไทยภักดี
ค่ะ โอ้ ได้ทีเลย
แทงทะลุหัวใจเลย
จัดเลย
เอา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 ยุให้เด็กไปม็อบนะตัวเองไม่ไปนะ
อืม หมอวรงค์กล่าวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรากล่าวนะ
หมอวรงค์กล่าวไว้
เออเอาเอา
ตามนั้น